สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการหนองโสนบ้านเราค่ะ วันนี้นะคะดิฉันนางสาวพาขวัญ ไชยนันทน์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันจะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมโครงการดีๆขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองโสนของเราค่ะ ซึ่งได้แก่โครงการคัดกรองและแก้ไขปัญหาสายตาค่ะ ซึ่งรายละเอียดโครงการจะเป็นยังไงบ้าง ไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันได้อยู่กับนายยุทธนาเมืองเล็กนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโสนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รบกวนนะคะท่านช่วยพูดถึงโครงการประเมินและคัดกรองแก้ไขปัญหาสายตาประจำปี 2566 ด้วย
นะครับก็โครงการนี้ก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของเราได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทาง สำนักงานสสช.นะครับซึ่ง
ค่ะ
การ ใช้งบประมาณนะครับก็จะต้องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและอนามัย ของประชาชนในพื้นที่นะครับเพราะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของ
ค่ะ
ผู้ที่มีปัญหาเรื่องสายตาเนี่ยโดยเฉพาะผู้สูงอายุแล้วก็เด็ก ที่อยู่ในวัยเรียนนะครับก็มีความต้องการนะครับแล้วก็ถือว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการ ใช้ชีวิตประจำวันนะครับอย่างเช่น กลุ่มแรกๆที่เราค่อนข้างให้ความสำคัญนะครับก็คือกลุ่มเด็กในวัยเรียนนะครับที่เขาจะต้องใช้
ค่ะ
แว่นตาในการ การศึกษาในการทำกิจกรรมของเขานะครับแล้วก็ กลุ่มต่อๆไปก็คือกลุ่มผู้ที่ มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับต้องใช้
สายตา
สายตาเช่น
ค่ะ
เรื่องของการ เย็บปักถักร้อยร้อยดอกไม้ จักสานนะครับเหล่านี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มแรกๆนะครับที่ทางสวทช.นะครับโดยอบต.เนี่ยเป็นผู้ ดำเนินการนะครับในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณตรงนี้นะครับ
ค่ะ ก็แสดงว่า หลักเกณฑ์ก็คือว่าเราอยากจะให้ผู้ที่เหมาะสมกับช่วงวัยแล้วก็คนที่ต้องการแว่นตานำไปใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดแล้วคราวนี้ค่ะหลักเกณฑ์ของผู้ที่จะมาทดสอบหรือว่ามาได้รับโครงการดีๆแบบนี้ค่ะต้องอยู่ภายในตำบลไหมหรือว่าเปิดรับหมดคะ
ก็อันดับแรกก็ต้องมีชื่ออยู่ในตำบลนะครับเพราะว่าเรื่องของ ข้อจำกัดในการใช้งบประมาณเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้งบประมาณ
ค่ะ
ให้กับบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในตำบลนะครับแม้กระทั่งประชากรแฝงทั่วๆไปเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ อันแรกนะครับมีชื่ออยู่ใน
ค่ะก็คือต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านตำบลหนองโสนของเราค่ะ
พื้นที่ตำบลหนองสโหน ใช่นะครับแล้วก็ อันที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของความต้องการในการใช้แว่นนะครับอย่างที่นำเรียนไปแล้วล่ะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่อยู่ในกลุ่มของผู้ที่จะต้อง ใช้แว่นตาเนี่ยก็มีจำนวนมากนะครับหลากหลายโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยทีนี้
ค่ะ
ในเมื่อโครงการเราเนี่ยมันมีงบประมาณจำกัดนะครับแล้วก็มันสามารถที่จะ จัดหาได้ในจำนวนหนึ่งเท่านั้นนะครับเราก็ต้องพยายามที่จะ คัดกรองนะครับกลุ่มผู้ที่มีความประสงค์
อืม
จะขอใช้แว่นตานะครับให้มันอยู่ใน จำนวน
ที่เราตั้งไว้
ที่เราตั้งไว้นะครับก็ หลักๆก็ที่เรียนไปนั่นแหละว่ามันต้องอยู่ที่ระดับ
ความจำเป็นและความสำคัญใช่ไหมคะ
ความจำเป็น แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกิจกรรมที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะว่าเขามีความจำเป็นในระดับใดบ้างนะครับ ก็ทั่วๆไปก็ประมาณนี้
แล้วก็โครงการก็ครอบคลุมทั้ง7หมู่ของเราเลยคราวนี้ค่ะเนื่องด้วยประชากรของเราเนี่ยมีเยอะมากมีการจัดลำดับการคัดกรองยังไงบ้างคะ
คือวันนี้ซึ่งเป็นวันแรกเนี่ยเราก็ลงพื้นที่ในหมู่ที่1นะครับบ้านฉาง
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีเอกสารประกอบการพิจารณานะครับ โดยรายละเอียดก็จะมีชื่อที่อยู่อายุ แล้วก็กิจกรรม ที่เขาทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคือการใช้ชีวิตปัจจุบันเนี่ยเขาจะบอกได้ว่าเขามีความต้องการที่จะใช้แว่นตามากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ
ค่ะ
กลุ่มที่มัน เป็นกลุ่มที่บอกว่าช่วงอายุเนี่ยจะบอกได้ว่าเขาเป็นนักเรียนหรือว่าเขาไม่ได้ใช้แว่นให้เป็นประโยชน์เท่าที่ควรนะครับอย่างเช่น
อ่า ค่ะ
ผู้สูงอายุในวันตรงๆอ่ะบางคนก็ ในแบบก็จะถามว่าใช้แว่น
เพื่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เพื่ออะไร เช่นถ้าเกิดเอาไปดูทีวีกับอีกคนหนึ่งเอาไป ประกอบอาชีพเราก็จะให้น้ำหนักคนที่ประกอบอาชีพมากกว่า
เพื่อประกอบอาชีพ ค่ะอ๋อเหมือนเป็นหลักเกณฑ์ด้วยให้เราตัดสินใจได้ง่าย
นะครับ ใช่ อันเนี้ยก็จะที่สุดแล้วเขาจะเอาคำตอบนี่แหละไปให้คะแนนนะครับไปให้คะแนน รวมกับเรื่องของการวัด สายตาโดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับอันนั้นก็จะบอกแค่ว่าความต้องการความจำเป็นที่จะต้องใช้แว่นเช่นบางคนอย่างผู้สูงอายุเขาสายตายาวนะ
ค่ะ
ยาวเท่าไหร่300 350 250อะไรเงี้ยเราก็จะดูจากเรื่องของความจำเป็น คือเรื่องจาก น้ำหนักมาก มาหาน้อยนะครับซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเกณฑ์ที่เชื่อว่าประชาชนเนี่ยต้องยอมรับหลักเกณฑ์ให้ได้นะครับ เพื่อที่จะให้มันเกิดความ เสมอภาคนะครับไม่งั้นแล้วเนี่ยถ้าต่างคนต่างมีความจำเป็นทั้งหมดเนี่ย จำนวนมันไม่พอ
ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวก็จะเป็นปัญหาแต่ว่าโดยหลักทั่วไปเนี่ยนะครับหลังจากจบโครงการนี้หากว่าแว่นตาที่เราได้ จัดไว้250ชุดเนี่ย หากยังไม่พอกับจำนวนที่ประชาชนต้องการจะใช้นะครับมันก็ยังมี
ต้องการค่ะ
รอบหลังซึ่งมันเป็นปีงบประมาณใหม่
อ๋อ ค่ะ
ก็ภายใน2ปีภายใน ปีที่จะถึงเนี่ยก็เชื่อว่าทุกคน จะได้รับ
แว่น
แว่นตาทั่ว
อ๋อ
ทุกคนนะครับทั้งในกลุ่มเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุ
ค่ะ แล้วภาพบรรยากาศวันนี้ค่ะส่วนใหญ่ที่สัมผัสจะเป็นช่วงอายุไหนมากกว่ากันระหว่างเด็กวัยรุ่นหรือว่าผู้สูงอายุคะ
ส่วนใหญ่ก็ที่ดูก็จะเป็นผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่เพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
ความเข้าใจมั้งความเข้าใจว่าเวลาเราทำโครงการอะไรเนี่ยกลุ่มที่มันเป็นกลุ่มที่เราจะต้องดูแลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะ ทีนี้พอมันมีเรื่องแว่นตามีเรื่องของ สวัสดิการของชุมชนเข้ามาเนี่ยก็กลายว่ากลุ่มที่เขากระตือรือร้นเนี่ยก็จะเป็นผู้สูงอายุนะจริงมันก็ครอบคลุมนะที่เราประกาศไปก็ครอบคลุมแต่ว่าส่วนใหญ่อาจจะเป็น เด็กนักเรียนที่วันนี้ เขาน่าจะไม่สามารถที่จะ มาเข้ากระบวนการ
อ๋อ
คัดกรอง
ค่ะ
ได้อันนี้ก็ต้อง พิจารณาเป็นกรณีพิเศษไปนะว่าถ้าเราคัดกรองในช่วงที่มันเป็นช่วงที่ บุคลากร แต่ละประเภทที่เขาไม่อยู่นะครับเขาไปปฏิบัติงานแล้วยังมีกลุ่มที่ว่าเป็นกลุ่มคนทำงานที่เขาทำงานประจำเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นก็ ไม่สามารถที่จะมารับการคัดกรองในวันนี้ได้แต่ว่าเราก็จะเปิดโอกาสนะครับให้เขาสามารถที่จะ มาเข้ากระบวนการวันไหนก็ได้จริงๆแล้วแล้วก็เรื่องของ
อืม
แต่ละหมู่ที่จัดไปนะครับว่า ถ้าเขามาไม่ทันในช่วงของเวลาที่
กำหนดไว้ค่ะ
กำหนด ในหมู่ที่1เนี่ยเขาก็สามารถที่จะไป
ยังจุดคัดกรองหมู่อื่นได
ใช้สิทธิ์หมู่อื่นได้เพราะว่าถือว่าเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองโสนซึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับทุกคนนะครับเพราะนั้นไปที่ไหนก็ได้นะครับวันไหนก็ได้
้ ค่ะ
แม้กระทั่งหลุดจากเวลานี้ไปแล้วเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาที่มันมีกำหนดที่เราสามารถที่จะมาติดต่อประสานงานกับเจ้าที่ได้นะครับเราก็คงไม่ทิ้งใครไว้
แล้วถ้าเกิดว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างมีไหมคะบางคนว่ามีแว่นอยู่แล้วแต่ป้าตัดแว่นมานานแล้วอยากจะมาดูว่าสายตาป้าเป็นยังไงบ้างแล้วถ้าเกิดว่าสายตาเขาเปลี่ยนเนี่ยแต่เขามีแว่นอยู่แล้วเขาอยากได้แว่นใหม่อย่างเงี้ย
อันนั้นก็ไปอยู่ในเรื่องของกระบวนการคัดกรองครับที่ผมบอกว่า บางทีเนี่ยเราต้องเสียสละให้กับคนที่เขา
ที่เขาจำเป็น
จำเป็นมากกว่านะครับ คำถามที่จะต้องโดนถามก็คือว่า ท่านมีแว่นตา
แล้วหรือยัง
แล้วหรือยัง
อืม
แล้วเวลามีเนี่ยบางทีพอถึงเวลาเนี่ยอาจจะให้เอามาให้ดูด้วย
อืม
บางทีก็ถ้าแว่นเขาตัดในร้านมาแล้วก็เราดูรู้ว่ามันเป็นแว่นมีราคาสูงอะไรเงี้ย จริงๆตรงนั้นเนี่ยก็แสดงถึงว่า เขาสามารถที่จะมีกำลังซื้อนะครับแล้วก็สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ครับ
อืม
แต่ที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เกณฑ์ที่เราจะตัดไปนะครับ มันจะเกี่ยวกับเรื่องของสัดส่วนรายได้บ้างนะครับในนั้นก็มีรายละเอียดมีว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่ไม่มีรายได้เลยมีรายได้ต่ำกว่า 5,000 บาท 5,000 บาทถึง 10,000 บาทเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคำถามที่อยู่ในแบบ ประเมินเนี่ยนะครับก็จะนำมาสู่ซึ่งกระบวนการ คัดเลือก
ค่ะ
บุคคลที่มีความเหมาะสมจะได้รับ
ก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วก็คำนึงถึงผู้ที่ได้รับประโยชน์จากแว่นนี้สูงสุดใครมีความจำเป็นมากที่สุดลดทอนกันไปเนื่องจากว่าจำนวนแว่นที่โครงการเขาให้มาเนี่ยมีจำนวนจำกัด
มันมีจำนวนจำกัดใช่แต่ว่าเราก็ไม่อย่างที่เรียนว่าเราไม่ได้ทิ้งใครนะครับก็แค่ว่าชุดแรกไม่ได้ก็
ค่ะ รอปีถัดไปก็ได้
เอาชุดหน้าไปใส่ชุดหลังไป
เพราะว่าโครงการเราก็จะมีเรื่อยๆใช่ไหมคะโครงการดีๆแบบนี้
ใช่ แล้วมันก็มีประเภทที่ว่าเคยได้รับแว่นไปแล้วก็มีนะ
ค่ะ
ทีนี้ก็ไม่ได้ตัดสิทธิ์เขาก็สามารถที่จะมายื่นความจำนงได้นะครับเพียงแต่ว่าก็ถึงเวลาก็เอาแว่นมาดู
อืม
เอาแว่นที่เขาใช้อยู่มาดูว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องสายตาเขายังอยู่ในระดับเดิมหรือเปล่าแว่นอันเนี้ย มันต้องเปลี่ยนไหมเนี่ยแต่ว่า
อ่า
กรณีเนี้ยก็จะอยู่อีกประเภทหนึ่ง
ค่ะ
กับถ้ามาเทียบกับ คนที่เขายังไม่มีเลยเนี่ย
อืม
เราก็จะพิจารณาคนที่ยังไม่มีเลยก่อน
ใช่ อืมอ่ะ ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับว่า ข้อคิดดีๆหรือว่าหลักเกณฑ์ของโครงการนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามดูดีกว่าค่ะว่า ผู้ที่เข้าร่วมโครงการเป็นยังไงบ้าง ไปด้วยกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันได้อยู่กับผู้เข้าร่วมโครงการดีๆของเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะช่วยแนะนำตัวด้วยค่ะ
ชื่อนางชมโพสุขนิรันดร์ค่ะ
ค่ะอยู่หมู่ไหนคะ
อยู่หมู่ 1ค่ะ
ตำบลค่ะ
อายุ 76ย่าง77 ค่ะ
นี่ค่ะอยู่ตำบลหนองสโหนของเรานั่นเองนะคะ
ตำบลหนองสโหน อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ค่ะได้ยินข่าวโครงการแบบนี้จากที่ไหนคะได้รับข่าวดีๆแบบนี้
ได้ยินจากอบต.ประกาศแล้วก็เขียนประกาศเขียนบันเทิง
อืม อ๋อค่ะ
คุณเนรดาประกาศ
เขาประกาศว่าอะไรบ้างคะ
ให้มาวัดสายตาในบ่ายโมงของวันนี้แหละ
อืม ค่ะ
อะไร
ก็เลยมาวัดสายตา
เลยมาวัดสายตา
แล้วก่อนหน้านี้เคยมีแว่นมาก่อนไหมคะ
เคยมีค่ะ
เคยมีแต่ตอนนี้ใช้แล้ว
แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ใส่ค่ะเพราะว่า สายตามองมันจะดีขึ้นอ่ะ
อืม
จะใส่ตอนที่เขียนหนังสือก็ใส่โทษ
สายตาตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
ก็ตัวเล็กๆมองไม่ชัด
ตัวเล็กๆมองไม่ชัด
ตัวใหญ่อ่านได้ไม่ต้องใส่แว่น
ไม่ต้องใส่แว่นแล้วคราวนี้เนี่ย ถ้าเกิดปกติใส่แว่นเนี่ยจะใส่แว่นเมื่อไหร่เมื่ออ่านหนังสือไหมหรือว่า
เมื่ออ่านหนังสือหรือเขียนหนังสือตัวเล็กๆเขียนใบเสร็จสูงอายุอะไร
ค่ะแล้วพอมาถึงเขาให้ทำอะไรก่อนเลยอันดับแรกพอมาถึงที่เนี่ย
อันนี้ อ๋อเอาบัตรประชาชนมาให้เจ้าหน้าที่
อ๋อก็คือว่า
แล้วก็มี เอกสารมาให้ใบหนึ่ง
อ๋อก็คือว่าถ้าเกิดว่าพี่น้องชาวตำบลหนองโสนของเราถ้าอยากจะมาตรวจวัดเตรียมบัตรประชาชนมาด้วย
ใช่
ถูกไหมอ๋อต้องเตรียมบัตรประชาชนมาด้วยนะคะแล้วเราก็จะไปลงทะเบียน
ใช่ อ่า
ลงทะเบียนแล้วก็จะได้เอกสารมา
อ่า
พอได้เอกสารแล้วทำยังไงต่อคะ
ก็มานั่งรอคิวค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกไปอ่านตัวเลข
อ๋อไปอ่านตัวเลขที่กระดานเหมือนเป็นการคัดกรองเบื้องต้น
ที่กระดาน ใช่ เอามือซ้ายปิดข้าง
อ๋อเอามือซ้ายปิดยังไงปิด
ปิดตาซ้ายมือขวาปิดข้าง
อ๋อ แล้วก็อ่านตัวเลขใช่ไหมคะ
อ่านตัวเลขแต่ตัว
แล้วอ่านเห็นบ้างไหมคะ
ตัวเล็กๆเลยป้าก็มองไม่ชัดตัวเล็ก ตัวใหญ่อ่านได้
อ๋อแล้วคุณหมอได้บอกไหมว่าพอเราอ่านเสร็จแล้วเนี่ยต้องทำยังไงต่อ
ไม่ได้บอกอะไรอย่างนั่งรอคิว
ก็คือว่าเบื้องต้นเราจะคัดกรองเบื้องต้นก่อนแล้วรอวันที่ 28 ธันวาคมเนาะที่จะได้ตรวจวัดค่าสายตาอย่างแน่นอนกับคุณหมออีกทีหนึ่งใช่ไหมคะแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะกับโครงการแจกแว่นดีๆแบบนี้
จ้ะ ก็ดีค่ะ ดี
แล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เอ๊ะเราน่าจะได้บ้างแล้วนะหรือว่ายังไงบ้าง
ดีใจด้วย ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เนาะเหมือนมาร่วมกิจกรรม่ดีๆของ
ใช ร่วมกิจกรรม
และอยากจะฝากอะไรไหมเชิญชวนก็ได้ว่าถ้าเกิดใครอยากมาเนี่ยต้องมายังไงบ้าง ถ้าอยากมาตรวจวัดสายตา
ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้มาวัดสายตาที่ศาลาก็รอโอกาสหน้านะ
อ๋อ
ใช่ประกาศให้มาดูดีมากเลยค่ะ
แล้วก็ ดีมากเลยเตรียมบัตรประชาชนมาเท่านั้นแหละเนาะ
ใช่ ใช่ เอาบัตรประชาชนมาอย่างเดียว แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ทุกคนก็จำได้บางคนนะ
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราได้แว่นไปเนี่ยเราจะเอาแว่นไปใส่ตอนไหนบ้างใช้ประโยชน์อย่างไรบ้าง
ใส่ตอนที่เขียนหนังสือค่ะอย่างอื่นไม่ต้องใส่ใช่
ปกติยังเขียนหนังสืออยู่
อ่า
ปกติเขียนอะไรบ้างคะ
เขียนใบไอ้นั่นกองทุนสวัสดิการที่
อ๋อ
เดือนละมาน่ะ
ค่ะก็แสดงว่าทำประโยชน์เพื่อสังคม
เดือนละ 30อ่ะ ใช่
ก็คือนำแว่นตาไปเพื่อกรอกเอกสารเพื่อสังคมนั่นเองอ๋อก็คือว่า
อ่า ใช่เขียนใบเสร็จเพราะตั้งหมู่หนึ่งที่ป้าเก็บนะตั้ง88คนนะ
โครง อ๋อก็คือเหมือนเรา อ่านได้รับ แว่นตาฟรีจากโครงการดีๆแล้วเราก็เอาแว่นตาถ้าเกิดว่าเราได้นะเราก็เอาแว่นตาเพื่อทำประโยชน์เพื่อสังคมอีกทีหนึ่งถือว่าดีมากเลยค่ะน่าเสียดายวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะแล้วขอเชิญชวนนะคะพี่น้องชาวตำบลหนองโสนนะคะสามารถเข้ามาตรวจวัดค่าสายตาตามจุดที่บริการได้ค่ะหากสนใจสอบถามกับผู้ใหญ่บ้านที่หมู่บ้านของท่านได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันนะคะขอกราบลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะ